สโมสรไลออนเป็นองค์กรบริการที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีสมาชิกมากกว่า 1,300,000 คนใน 45,000 สโมสรทั่วโลก มุ่งมั่นช่วยเหลือชุมชน และผู้ที่ด้อยโอกาสด้านมนุษยธรรม อีกทั้งพัฒนาชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน ให้บริการที่มีคุณภาพ และความมุ่งมั่นในการสร้างความเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น เช่นสโมสรไลออนกรุงเทพสุพรรณหงส์ภาค 310 ซี นำทีมบริหารโดยไลออนดร.ณัฐพลเพ็งสุวรรณเกษม ได้ประชุมทีมงานในการจัดกิจกรรม เพื่อหารายได้มอบเป็นทุนการศึกษา และสร้างถังเก็บน้ำฝนในพื้นที่ขาดแคลนแหล่งน้ำ กิจกรรมดังกล่าวจะเป็นอย่างไร ไปฟังจากประธานจัดงานกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมไลออนดร.ณัฐพล เพ็งสุวรรณเกษม นายกสโมสรไลออนกรุงเทพสุพรรณหงส์ปีบริหาร 2567-68 และปีบริหาร 2568-69 นะครับ นายกสโมสรทำหน้าที่เป็นผู้นำขององค์กรการกุศลนะครับ ที่รวมกลุ่มสมาชิกที่มีอุดมการณ์เดียวกันนะครับ เพื่อที่จะรวมกันทำกิจกรรม เพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะครับ ซึ่งโดยปกติสโมสรของเรากิจกรรมที่ทำหลักๆในทุกๆปีเป็นเวลาต่อเนื่องมากว่า 20 ปีแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือกิจกรรมแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารนะครับ แล้วก็สร้างถังเก็บน้ำฝนให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารเช่นกันครับ กิจกรรมที่ทางสโมสรทำมาเป็นประจำนะครับ คล้ายๆเป็น signature ของสโมสรเลย ทุกคนรู้เลยว่าถ้าเป็นกรุงเทพสุพรรณหงส์ก็จะเป็นกิจกรรมลีลาศการกุศลนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก็จัดไปเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ธีมของปีนี้ก็จะเป็นธีมของสวยเวอร์หล่อเวอร์ เพื่อที่จะให้เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านเนี่ยครับจัดเต็มกันมาให้เต็มที่เลยนะครับ แต่งสวยเวอร์หล่อเวอร์กันมาเลย ในงานก็จะมีลีลาศทุกจังหวะนะครับ แล้วก็อาหารอันแสนอร่อย และในปีนี้เราก็มีของที่ระลึกที่ตั้งใจเป็นพิเศษให้กับผู้เข้ามาร่วมงานก็คือเป็น photo booth นะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ภาพระดับมาตรฐานสตูดิโอกลับไปเป็นของที่ระลึก และในปีนี้นะครับ นอกจากการลีลาศแล้วเนี่ย ในงานเราก็มีการประกวดมิสเทพีสุพรรณหงส์และขวัญใจสุพรรณหงส์นะครับ นอกจากนี้เนื่องจากธีมงานของเราเป็นสวยเวอร์หล่อเวอร์ เราก็เลยมีการคัดเลือกผู้เข้าร่วมงานที่แต่งตัวได้สวยเวอร์ที่สุดและหล่อเวอร์ที่สุด ในการจัดงานแต่ละปีเนี่ยนะครับเราไม่เคยจ้าง organize นะครับก็คือ เรา มวลหมู่สมาชิกซึ่งเราก็มีแค่ไม่กี่คนเนี่ยครับประมาณ 20 กว่าคนเนี่ยเราก็ร่วมกันแบ่งหน้าที่รับผิดชอบนะครับแล้วก็ในแต่ละปีก็พยายามที่จะปรับปรุงรูปแบบแล้วก็ข้อบกพร่องต่างๆให้ ในปีถัดไปดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างในปีนี้เราก็เห็นได้ชัดเลยว่าผู้มาร่วมงานก็ ชื่นชอบนะครับแล้วก็หลายคนก็ ส่งคำชมมาในทุกช่องทางทั้งโทรศัพท์ทั้ง LINE ทั้งเจอกันก็แจ้งให้ทราบนะครับสำหรับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยนะครับก็มีทั้ง2ส่วนครับเป็นสมาชิกสโมสรไลออนสโมสรอื่นๆนะครับซึ่งโดยปกติโดยธรรมเนียมของเราเนี่ยเราก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันถึงแม้ว่าเราจะอยู่กันคนละสโมสรแต่ในเมื่อแต่ละสโมสรมีการจัดกิจกรรมใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นการหารายได้หรือจะเป็นการ ไป ออกหน่วย ไปทำกิจกรรมที่ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยครับเราก็จะร่วมมือกันนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นบุคคลภายนอกซึ่งก็ทั้งคนที่เรารู้จักทั้งคนที่สโมสรอื่นรู้จักชวนกันมานะครับก็สุดท้ายเราก็อยากจะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นสมาชิกสโมสรไลออนก็ตามคุณก็มีส่วนที่จะมาช่วยกันทำการกุศลได้ สุดท้ายนี้นะครับผมในฐานะของตัวแทนสมาชิกสโมสรกรุงเทพสุพรรณหงส์ภาค 310C ทุกคนนะครับก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมสนับสนุนกิจกรรมลีลาศในครั้งนี้และในปีถัดๆไปเราก็จะพยายามมีกิจกรรมที่ สนุกสนานหรือน่าสนใจเพื่อให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมการกุศล ต่อไปนะครับแล้วก็สัญญาว่าจะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็ขอกราบขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ภาพความสนุกและความประทับใจยังคงตราตรึงไปอีกนานแสนนาน แล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมมอบถังเก็บน้ำฝน จากสโมสรไลออนกรุงเทพสุพรรณหงส์ภาค 310C ปลายปี 2568 นี้ค่ะ